สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ วันนี้ มีอะไรให้ตื่นเต้นอีกแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากกว่าเดิม ตึ๊บ โอ้โห มาอีกแล้วครับ ปึกหนึ่งอีกแล้วนะครับปึกอีกแล้ว เต็มเต็มอีกแล้วนะครับ เริ่มจากผู้โชคดีรายแรกก่อนนะครับ โอ้โหเพิ่งมีรายชื่อเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ ไปดูกันว่าเป็นใคร มีใครชื่อบ่าวหอมบ้าง
มีแต่หัวหอมครับ
บ่าวหอมอยู่ไหม โอ้โหอยู่นี่เองนะครับผมนึกว่าอยู่ไกลนะครับ
มาแล้วครับแลมโบ้ มาแล้วบอลอตเตอรี่
มา
มา
มาทางนี้ กล้องมันมองไม่เห็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาถึงเอาท่านในไทยบ่
มาถ่ายแล้ว
เอาสวัสดีครับผม ลอตเตอรี่แล้วมันขี่ยังได้บ่
จากพี่ยุพินนะครับ
ยุพินแพรทอง
ครับผมฮะ พี่ยุพิน
อ๋อนั่นชื่อนักร้องแพรทอง
เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ามีกี่ใบ
อืม
รู้สึกว่าแกจะให้เยอะอยู่นะ
บอกโอ้ยังไงรางวัลที่หนึ่งได้เนาะสิได้รถใหม่เนาะ ได้แต่รถเก่า ซ่อมแล้วซ่อมอีก
พี่ยุพินให้บ่าวหอมนะครับ ศูนย์เก้าห้า สองใบ
โอ้โหสาธุขอให้ถูกเด้อ
อ้าว นี่นะครับผม
ห้าแปดสี่ศูนย์เก้าห้าบอก
ขยี้หน่อย
สองใบเนาะเดี๋ยวเขาจะเห็นว่าเป็นใบเดียวครับ
นี่เออสองใบ
โอ้ถูกรถที่หนึ่งเลยแม่สาธุเด้อสาธุเด้อ ข้าวหอมจะได้รวยน้องเขาแน่ อ๋อมันออกวันที่สองนะหวยนะโอ้ ลืมดูขอบคุณมากนะครับคุณยุพิน โอ้หวยออกวันที่สองวันที่หนึ่งวันแรงงานนะครับ นี่หนึ่งวันแรงงาน ในเด้อบ่หอมอาจจะโชคดีงวดที่จะถึงศูนย์เก้าห้าครับผมคุณยุพิน
อ้าวเห็นบอกว่าให้ลุงเก็บไว้
ใจดี ลุงไหนลุงพลบอก ลุงพลหรือลุงมนหรือลุงหอม ห้าแปดสี่ศูนย์เก้าห้าครับผมถ้ารางวัลที่หนึ่งออกตัวนี้ ก็ คงจะจำกันงวดก่อนได้
เสร็จแล้วนะครับ พี่หอม
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณคุณยุพินนะครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผมอ้าว
ขอบคุณลุงมนด้วยนะครับ
ผู้โชคดีรายต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าใครเอ่ย
จะได้หวย
คนนี้นะครับ คนนี้นะครับ
จะถูกโฉลกกับหวยตัวไหน
เป็นคนแรกเลยนะครับ ที่ลุงไปแจกลอตเตอรี่แกทุกนอกนั้นทุกคนแจกไปหมดแล้วครับ เอฟ ซี ให้ไปหมดแล้วครับ เหลือแต่คนนี้นะครับ คนคนเดียวเลยครับ ที่ ลุงมนเพิ่งได้ลอตเตอรี่ไปให้เขานะครับ
บ่าวหอมนั่นเองบอก
เอฟ ซี เพิ่งแจกให้แกครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ ครั้งแรกเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มาแล้วครับมาลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับ
คนหน้าตาดี
มาลุ้นกันนะครับ เอ่ยว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
เห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะก็คือวันนั้นเห็นลุงมนเครียดเครียดก็เลย ร้องแย่ลุงพลลุงมนเนาะแต่ดีมากเลยเนาะ
เอายัง
ไอ้หลง
อ่ะสวัสดีครับลุงมนผู้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างรู้
สวัสดีครับผม
โลกรู้ ลุงมนก็รู้ รู้
มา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 ลุ้นกัน
อ่ารู้อย่าง
ว่าผู้โชคดีรายต่อไปเป็นใครเอาทางนี้ไปไม่ได้อีก
ไหนไหนไหนหวยใครเป็นผู้โชคดี
เป็นปึกเลย
ตอนนี้ก็มีเรื่อง
นี่เหรอในโพเหรอ
ขึ้นมาอีกแล้วนะ
ในโพเหรอ
เป็นปึกเลยเป็นปึกเลย
เดี๋ยวนะฮะนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน
ใน
Channel นะคะตอนนี้อะไรเกิดกันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ในโพที่เหรอ ในโพที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ลุงมนก็เอาอะไรไปให้ขายคะตอนนี้ไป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 
สวัสดีครับผมตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อะไรกัน
นี่นะคะเกิดอะไรขึ้นกับป้าซอลุงมนก็ทำ
นี่
ลุงมนจะมาเคลียร์กับป้าซอแล้วนะ
อะไรกับป้าซอ
นี่เป็น
ป้าซอ
ครับจาก
นี่เป็น
ที่
วันนี้
ครั้งแรก
เกิดอะไร
นะฮะนะ
เลยนะครับ
เกิดขึ้นกับป้าซอ
นะฮะ
อะไรกัน อะไรกันคะ
นี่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 
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นคะ ป้าซอเพชรอะไร
โอ้
ฮะ
ป้าซอทำอะไรไว้ให้ลุงมน
นั่นแหละ ป้าซอทำอะไรไว้
ปซอทำอะไร
หรือเปล่า
เออไม่มีอะไรกับใครนะคะป้าซอไม่กล้า
ไว้ครับ
ทำไมลุงมนเดินดุมดุม
มีอะไรปัญหาอะไรกับใคร
ฮะ
ดุมดุมมา
นะคะ
ทำไม
ทำไม
หาป้าซอ
ลุงมน
ลุงมนถึงเดิน
เลย
ทำไมเกิดอะไร
มา
ลุงมนมีอะไรปัญหาอะไร
ขึ้น
เราไม่เคยมีอะไร
ลุงมนบอกผมว่า
เออ
กันไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ มานี่เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์กับป้าซอ
เอามามา
เออ
อ่ะนั่งคุยกันเลยดีกว่า
เอาเคลียร์เลยเอาพูดอะไรพูดเคลียร์เลย
อ่ะนั่งคุยนั่งคุยดีกว่านั่ง
อ่ะ
เดี๋ยวนะพี่แดงอดข้าวไปก่อน
คุยกัน เคลียร์เคลียร์กันเคลียร์กัน
เออเขามีปัญหาอะไรกับเรา
เอาให้จบไปเลย
เออเอาให้จบเลยวันนี้
ป้าซอ
เอาให้จบเลยนะ
อืม
ป้าซอร้านข้าวนะฮะนะเจอลุงมนนะฮะ
จ้าจ้าป้าซอร้านข้าวใช่ค่ะป้าซอตัว
โหลุงมนผม
ไอ้
จริง
ผมเพิ่มเสกเต็มที่แล้วนะเนี่ย
ฮะ
มีคนฝากเงินมาให้หกล้าน
โอ้ ยทางนั้นก็ขอ
ฮะ
ฮะ
อ้าว
สิบสองล้านสิบสองล้าน
มีคนฝาก
อ๋อสิบ
มีคน
เงิน
สองล้าน
ฝากเงิน
มาให้
นะคะโอ้ย
มาให้
สิบสองล้าน
ดังนั้น
สิบสอง
สิบ
เลยเหรอ
ล้าน
สองล้าน
ใครใจดี
สิบสองล้านเลย
โ
จังเลยฝากตังค์ให้
เหรอครับ
สิบ
ป้า
ห
สองล้านสิบสองล้านเขาบอกว่าให้
ซอ ค่าข้าวเหรอ
เขาบอกให้ประสอบไปไปทำอ่า
ไหนไหน
โอ้โห
ทำกิจการให้
ทำอะไร
เออเออ
มันดีๆกว่านี้
เหรอคะ
เออ
หวังว่าสิบสองล้านคงพอเนาะ
อ๋อมันเยอะเกินไป้มั้งสองล้านก็คงจะพออยู่
โอ
หารสามเด้อ
หารสาม
น่ะ สามอีกแล้ว
หารสามเด้อ
มันจังได้โอ้ย
ตลอดเลย
หารหารสี่หารห้าก็ได้
ตกใจ
โอ้
ถ้ามันอยาก
หมด
หาร
มันถ้ามัน
เลย
หารห้าก็ได้ครับหารห้าก็ได้ครับ
หารห้าหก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 
จ้าถ้าภาษาถูกสิบสองล้านนะสามวัน
ฮะ
จัดโต๊ะเลย
จัดโต๊ะ
โอ้
เอาตามสบาย
ฮะ
อ่า
จัดโต๊ะเฉยๆใช่ไหม
จัด
จัดโต๊ะ
โต๊ะ
โต๊ะ
เฉยๆ
เฉยๆ
โต๊ะที่นั่งอยู่
โต๊ะ
เนี่ยเนี่
เนี่ยให้
นี้
ยจัดเก้าอี้ด้วยเปล่า
จัดจัดให้หมดกับข้าวพร้อม
อ๋
ค่ะ
จาก
อ
จากไหนคะ
จากเอ่อ
ฮะ
นี่นะสิบสอง
กำลังหา
โอ้
ล้าน
กำลังหาเงินสิบสอง
ทำไมเยอะจัง
กำลังหาเงินสิบสองล้านให้ป้าซออยู่นะฮะ
ล้านอยู่เลยนะฮะนะ
อืม
จากพี่
ตอนนี้
เกิน
ยุพินนะครับ
โอ้โ
จ้า
คุณยุพิน
อ๋อจากพี่ยุพิน
หคุณยุพิน
เยอะเกินหรือเปล่าคะ
อ๋อ
เอาแล้วนะฮะนะ
ครับ
จากพี่ยุพินค่ะ
โอ้
นี่
สวัสดีครับผม
นี่
เอฟ ซี เอาเงินให้สิบสองล้าน
สิบสองล้าน
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ที่ลุงมนได้
เอฟซีเอาเงินให้ป้าซอสิบสองล้าน
เออ
มาแจกหวยถึงป้าซอนะครับ
นะครับ
จ้า
เป็นครั้งแรกเลยนะครับ นี่นะครับ
นี่
นี
โอ้
นะฮะ
่นะคะ
โอ้โห
ขอบคุณมากนะ
สารับ
นี่ค่ะ
คะ จากใคร
ว่า
สิบสองล้าน
นะคะ
อ่าพี่ยุพิน
ว่าที่สิบสองล้านนะฮะ
ว่าที่ว่าที่
จากพี่ยุพินขอบคุณนะคะ สิบสองล้านเจอกันนะคะ เจอทุกๆคนเลย สิบสองล้าน
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
สองสี่
สองหนึ่งศูนย์
สี่หก
สองสี่หก
แมน
แม่ตัวเลขห้าสี่สามสองหนึ่ง
สองสี่หกชอบอยู่พอดีเลย
โอ
ห้าสี่สามสองสี่ห้กนะคะสิบสองล้าน
โอ้ยนะครับผม
อาปะซอขอบคุณ
นะคะ อ่ะ
ขอบ
ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยชื่ออะไรนะฮะ
อ่าพี่ยุพิน
ขอบคุณนะคะ น้องยุพินค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้ป้าซอค่ะ
นี่
ถ้าป้าซอถูกแล้วเจอกันนะคะ มาหาป้าซอได้นะคะ
อ๋อนี่
อ่ะ
ดูเอาดูเอาค่ะ
แล้ว แล้วแล้วสมมุติว่าถ้าป้าซอถูก
ป้าซอ
ปะซอจะทำอะไร
ก็จัดเลี้ยงสามวันก่อน
อืม
อะ
แล้วค่อยคิดกันใหม่
ให้ลุงมนไหม
ให้ค่ะ
แล้วแล้วให้ให้คนดูไหม
ฮะ ให้
ให้ทุกคนเลย
โอ
โอ
ค่ะ
้
้
งาน
ย
ย
นี้นะฮะนะทุกท่าน
ค่ะให้ไม่ค่ะ
<laughs>
ให้เยอะกว่านั้นจ้า
นี่
นี่นะคะ นี่คือใจบุญใจกุศล
เอฟ ซี จากพี่ยุพินครับผม
จ้า
นะคะ ของ
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ป้าซอ
ป้าซอได้
นะคะ
คุณยุพินค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ได้ได้สิบสองล้านนี่ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะครับ
ค่ะ
นี่คือได้ครั้งแรก
จ้า
ครับ
เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งแรกของป้าซอเลยนะครับ
ครั้งแรกของป้าซอ
เนี่ย
ครั้งแรก
แล้วก็ครั้งแรกของลุงมน
โอ้
ขอบคุณที่เห็น
ที่เอามาให้วันนี้
ซีครับซี
ใช่ใช่
เซ
ที่เห็น
ปกติ
เซ
คุณค่าของป้าซอ
เนี่ย ปกติลุงมนจะไปแจก
ครับ
ทุกคนไปทั่วเลย
จ้านอกเป็นป้าซอใช่ไหมจ้า
อ่ะ ยกเว้นป้าซอ
แต่เมื่อคืนนี้มีไลน์ดังเข้ามาบอกว่าขาดอีกคนหนึ่ง
โอ
ครับ
คือป้าซอ
จ้าขอบคุณ
อ่า
อ่านะคะ
ค่ะ โอ้โห ไกลก็ได้
นี่เนี่ยค่ะ
แล้ว หลังจากนี้ลุงก็จะไป หายายจำลองกับย่าชิ
อืม
อ่
ขอบคุณ
อ่า
านะคะรายต่อไปนะคะ
ค่ะ
ไปต่อไปนะฮะ
โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้
เนี่ยค่ะ
อ่ะ
ก่อนนะครับ
โอเค
ขอบคุณ
โชค
นะคะ
นะครับ
ดีและสวัสดี
นี่ค่ะ
จ้า
ขอให้ป้าซอโชค
ครับ
ขอบคุณค่ะโชคดี
ดีนะคะเอาล้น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 